คุณที่รักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบ3มิติหรือ5มิติ ตราบใดที่ผู้คนยังติดอยู่กับกระบวนทัศน์3มิติ พวกเขาจะไม่พบความสุข นั่นเป็นวิธีที่ควรจะเป็นตามการออกแบบระบบแมทริกซ์3มิติ ระบุว่าคุณต้องการสิ่งต่อไปเสมอ เพื่อบรรลุความสุขในช่วงเวลาหนึ่งในอนาคตที่ไม่มีอยู่จริง ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ นี่คือความจริงเพียงอย่างเดียวที่คุณมีอยู่ หากคุณก้าวไปสู่อนาคตด้วยความคิดของคุณ แสดงว่าคุณไม่มีตัวตน ภายในสังคมแมทริกซ์3มิติที่ควบคุมโดยจิตใจ ผู้หญิงได้รับการเลี้ยงดูให้เชื่อว่าคุณค่าของพวกเขาวัดจากอายุที่แต่งงาน และอายุที่กำเนิดลูกคนแรก ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผู้หญิงที่เป็นแมทริกซ์หมุนไปรอบๆ การหาผู้ชาย การทำให้ผู้ชายคนนั้นยอมจำนน ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ผ่านระบบความเชื่อนี้ พวกเขาถูกบังคับให้ต้องพัฒนา วิธีการสั่นสะเทือนต่ำ เพื่อควบคุมผู้ชาย การไหลของความสัมพันธ์ และสุดท้ายให้คู่ของเธอ สวมแหวนที่นิ้วนาง นี่คือจุดที่กระบวนการนี้ดูน่ารังเกียจ น่าเสียดายที่มีการยักย้ายถ่ายเทหลายครั้ง ที่ผู้ชายและผู้หญิงมักจะใช้เพื่อควบคุมคู่ และความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่ที่ใช้บ่อยที่สุดคือ การขู่กรรโชกทางอารมณ์ แบล็กเมลทางอารมณ์ คืออะไรกันแน่ มันทำหน้าตาบูดเบี้ยว เมื่อคุณไม่ชอบอะไรบางอย่าง มันหายใจถี่ และไม่พูดอะไร เมื่อคุณไม่ชอบอะไร มันกำลังให้การรักษาแบบเงียบๆ กับใครสักคน เมื่อคุณไม่ชอบอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกจากรถ ออกจากบ้าน ออกจากร้านอาหาร หรือออกไป เมื่อคุณไม่ชอบอะไร บุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ มักจะกลับบ้านและคาดหวังให้อีกฝ่ายโทรหา และถามคำถามเช่น เกิดอะไรขึ้น หรือเกิดอะไรขึ้น หรือฉันทำอะไรผิด สิ่งนี้ถูกคาดหวัง เพื่อให้สามารถควบคุม คู่ครอง สถานการณ์ และความสัมพันธ์ทั้งหมดได้ ถ้าคู่หูไม่ทำการโทรหา พวกเขาจะคิดถึงบางอย่าง หลังจากนั้น 2-3 วัน เพื่อควบคุมอีกครั้ง และอะไรคือบางอย่าง ที่กระตุ้นให้พวกเขาใช้การขู่กรรโชกทางอารมณ์ มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ ที่ขัดกับแผนอัตตาของพวกเขา คนมีระบบความเชื่อ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เพื่อนและครอบครัวของฉัน เห็นว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี คู่ของฉันจะต้องทำ ตอบสนอง คิด รู้สึกแบบนี้ หรืออย่างนั้น นั่นคืออัตตาที่เต็มกำลัง คุณเข้าใจไหมว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับความรัก ไม่เกี่ยวกับความรัก คุณเข้าใจหรือไม่ว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการพึ่งพาอาศัยทั้งหมด คุณเห็นหรือไม่ว่าการทารุณกรรมที่เป็นพิษนี้ เกี่ยวกับการควบคุมและการดูดเลือดที่กระฉับกระเฉง อาจเป็นรูปแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นเรื่องของอัตตาไม่ใช่หัวใจ การควบคุมระหว่างคู่รักที่โรแมนติก เริ่มต้นด้วย ทำไมคุณถึงแต่งตัวแบบนั้น ทำไมคุณพูดแบบนี้ คุณไม่สามารถทำแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่ของฉัน ทำไมคุณถึงไปเที่ยวกับคนพวกนั้น และในที่สุดก็พัฒนาเป็นมากขึ้น รูปแบบการควบคุม รุกราน และเป็นพิษขั้นสูง เมื่อคุณอาบน้ำและคู่ของคุณเข้ามาในห้องน้ำ3 ครั้ง เพื่อถามคำถามที่ไม่สำคัญกับคุณ นั่นเป็นธงแดง สัญญาณเตือน คุณไม่สามารถแม้แต่จะอาบน้ำอย่างสงบสุข ใช่หรือไม่ ไม่มีทางที่จะเอาชนะ เปลี่ยนแปลงมัน หรือเอาชนะมันได้ วิธีเดียวที่จะรักษาสติของคุณ คือ ออกจากห้องน้ำ โดยปกติคนเหล่านี้จะให้ความสำคัญกับความต้องการของคุณก่อน แต่พวกเขาจะมีทักษะเพียงพอ ในพฤติกรรมบงการ เพื่อให้ดูเหมือนเป็นเรื่องของคุณ นี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้สติเกือบตลอดเวลา พวกเขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย การพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะนำไปสู่ความดราม่ามากขึ้น และมีเพียงในบางกรณีเท่านั้นที่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นี้ รักแท้ไม่กวนใจเวลาอาบน้ำ รักแท้มาจากใจ หัวใจจะไม่สนใจการเลือกเสื้อผ้าของคุณ แต่ไม่ว่าคุณจะพอใจกับรูปลักษณ์ของคุณหรือไม่ หัวใจจะไม่ตัดสินภาษาของคุณ แต่จะเอาใจใส่และสัมผัสถึงศัพท์แสงของคุณ ที่ดูว่าคุณมาจากไหน บุคคลที่ทำงานด้วยหัวใจ จะช่วยให้คุณมีอิสระมากมาย ที่จะพัฒนาตนเอง แทนที่จะคิดแผนว่าจะทำอย่างไรให้คุณต้องผูกมัดกับสิ่งที่สร้างขึ้นจากการโกหกและการควบคุม และจะไม่มีอนาคตอีกต่อไป การจัดการและการควบคุมเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรัก มันคือความกลัว ที่ที่มีความกลัว ความรักไม่สามารถดำรงอยู่ได้ คนสามมิติที่บิดเบือน ยังคงมีทางยาวไป ยังคงมีทางยาวไป จากกลับมากมายที่ต้องรักษา การอุดตัน และปัญหามากมายที่ต้องแก้ไข อวยพรพวกเขา ปล่อยพวกเขาเป็นข้อเสนอความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ทำสิ่งนี้ในขณะที่คุณเห็นสัญญาณเตือน 2-3 ตัวแรกปรากฏขึ้น เพราะจากที่นั่นทุกอย่างจะตกต่ำลง ยิ่งคุณจำรูปแบบนี้ได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะมีสุขภาพดียิ่งขึ้นเท่านั้น สิ่งสุดท้ายที่เราต้องการในตอนนี้ คือความเจ็บปวดและบาดแผลที่จะรักษาให้หาย เราอยู่ท่ามกลางวิกฤตโลก และบรรดาผู้ที่คิดว่าความสุขของพวกเขาขึ้นอยู่กับการมีคู่ครอง การแต่งงาน การมีลูก ยังคงยึดติดกับแมทริกซ์3มิติที่พังทลาย ในไม่ช้าคนเหล่านี้จะหลงทางมาก และต้องการการรักษาอย่างมาก เพราะทุกอย่างที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นความจริงจะยุติลง มันจะเป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยยาวนานมาก ในค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ ก่อนที่พวกเขาจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งมีชีวิตอื่น ที่มีพื้นฐานมาจากความรักที่ไร้เงื่อนไข อยู่คนเดียวดีกว่า มีคู่ครองที่ไม่ยึดมั่นในความรัก ความจริง และปัญญาอย่างเต็มที่ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใช้เทคนิคการแบล็กเมล์ทางอารมณ์ของโลกมิติที่3 เราไม่ได้เลือกที่จะอยู่อาศัย และด้วยเหตุนี้จะหยุดกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ มีผู้ที่ทำงานภายใน และจัดการกับเงาของพวกเขา เฉพาะบุคคลที่สมบูรณ์ สงบ และมีความสุขในตัวเองเท่านั้น จึงจะสมบูรณ์ สงบสุข และมีความสุขกับอีกคนหนึ่ง ขณะที่บางคนต้องการบรรลุเป้าหมาย ความสัมพันธ์ในไทม์ไลน์ที่ลวงตาในอนาคต พวกเขากำลังสั่นสะเทือนในความถี่3มิติ และยังไม่พร้อมสำหรับการมีสติสัมปชัญญะ วิวัฒนาการสูง หัวใจศักดิ์สิทธิ์สู่หัวใจ ความสัมพันธ์ ความรักที่สูงขึ้น สิ่งมีชีวิตที่ตระหนักในตนเองอย่างเต็มที่นั้น อยู่ในความสมดุลของพลังงาน ทั้งชายและหญิง พวกเขามาถึงสถานที่แห่งการรวมตัว และการรวมพลังของตนเองอย่างสมบูรณ์ ชายผู้ได้รับอำนาจอย่างแท้จริง ได้อุทิศตนเพื่ออำนาจอธิปไตย พระเจ้า และตัวตนที่แท้จริง แทนที่จะแสวงหาความบันเทิง และการตรวจสอบเพื่อเติมเต็มอัตตาของเขา บุรุษผู้ตื่นแล้วได้ทุ่มเทตัวเองในการชำระล้างมายาคติ และบิดเบือนให้บริสุทธิ์ หัวใจและจิตวิญญาณของเขา สอดคล้องกับการควบคุมตนเอง ตลอดจนอำนาจอธิปไตยของเขา คนที่ตื่นแล้ว มีความซื่อสัตย์ ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกมอำนาจ เขาไม่ได้กระจัดกระจายพลังงานชีวิต ไปจากผู้หญิงคนหนึ่ง ไปยังอีกคนหนึ่ง สร้างการคาดการณ์และอัตตาที่แสวงหาสถานการณ์ เพื่อหันเหความสนใจของตัวเอง จากการรับผิดชอบต่อชีวิต และการเลือกของเขา ผู้ชายที่ตื่นขึ้นจะไม่ไล่ตามผู้หญิงหลายคน รวบรวมความสัมพันธ์หลากหลาย เพื่อกลืนกินตัวเอง เขาตระหนักดีถึงการกระทำของเขาในฐานะผู้สังเกตการณ์ จึงเคลื่อนไปสู่การก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้น เขาอุทิศตัวเองให้กับผู้หญิงในตัวเอง ดังนั้นจิตวิญญาณภายในผู้หญิงที่ตื่นขึ้นได้รับการฝึกฝนอย่างเต็มที่ และทุ่มเทให้กับการชำระร่างกายของเธอให้บริสุทธิ์ในทุกระดับ เธอเชื่อมต่อกับพลังงานในตัวผู้ชายของเธอ มีการตระหนักถึงขั้วทั้งสอง เป็นส่วนขยายของการสร้างแหล่งที่มา และอำนาจอธิปไตยของเธอเอง ผู้หญิงที่ตื่นขึ้นใช้พลังงานของเธอในการขยายการรับรู้ที่สูงขึ้น และเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอจะไม่มีส่วนร่วมในพลังงาน หรือละครที่ผิดเพี้ยนโดยรวมที่ยังไม่ได้พัฒนา เธอจะไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นอำนาจกับชายหรือหญิง เพื่อการตรวจสอบคุณค่าในตัวเองของเธอ ผู้หญิงที่ตื่นแล้วจะไม่ใช้สถานการณ์ภายนอกเพื่อพิสูจน์ตัวเองถึงความงามหรือเรื่องเพศ เธอเสนอตัวเองอย่างเต็มที่กับแหล่งที่มา ความเป็นอยู่ทั้งหมดของเธอ ปรากฏอยู่ในจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ของเธอ ได้รับการรับใช้ด้วยความรักต่อภารกิจจิตสำนึก ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่เราได้มายังโลกนี้ ความเป็นชายศักดิ์สิทธิ์ และความเป็นหญิงศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความสมบูรณ์ และอุทิศให้กันและกันอย่างเต็มที่ ในการรวมเป็นหนึ่ง ไม่มีการรบกวนจากภายนอก ในพลวัตนี้ มีความเคารพ เกียรติ ความจงรักภักดี การเคารพ ความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัย การเชื่อมต่อที่สูงขึ้น ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ แบบไร้เงื่อนไข ในระดับจิตวิญญาณ ผู้ชายที่รัก เมื่อคุณพบผู้หญิงที่ตื่นขึ้น ในที่สุด คุณไม่สามารถพูดกับเธอ ด้วยคำที่วางตัว เหมือนกับที่คุณใช้ในผู้หญิงที่ผ่านมา ผู้หญิงที่ตระหนักในตนเอง เธอจะไม่ตะโกนใส่คุณ ไม่เถียง ไม่ร่วมสร้างอัตตาของคุณ หรืออดทนต่อพลังงานเชิงลบของคุณ เหมือนที่แฟนเก่าของคุณทำ เธอจะหายไปจากคุณอย่างเงียบๆ แล้วเพิ่มแรงสั่นสะเทือน เพื่อค้นหาชายผู้มีจิตวิญญาณ ซึ่งมากกว่าในระดับจักรวาลของเธอ การเลือกที่จะสนิทสนมกับผู้หญิงที่ตื่นขึ้น ทั้งทางเพศและแบบโรแมนติก ต้องใช้ความกล้าหาญไม่เกรงกลัว และมันจะเก็บเกี่ยวผลตอบแทน เกินความเข้าใจในเวทมนต์และความลึกลับของเธอ
ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้า ก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนแค่ยอมยิ้มให้มัน